อ๋อรีคักอ่ะนะ บักใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ตัวเยอะเติบพี่น้อง ลี่อยู่พี่น้อง โอ้ ไปแล้วพี่น้องเลย สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดสุผู้ทุกคนเด้อเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวบอยสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปไต้เขียดหรือว่าก้านเขียด เขียดน้ำหมอกลงเนาะพี่น้องเนาะ มาเลาะก้านเขียดเบิ่ง ใส่กระตุกตอนนี้ก็ได้อยู่ สามตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเห็นบ่นี่ พาพ่อแม่พี่น้องก้านเขียดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไต้เขียดพี่น้องเอ้ย ไปกันต่อเลยพี่น้อง เขียดน้ำหมอกนั่นเวลาเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันจะขึ้นมานะ มันตัวใหญ่เลย ได้บ่ได้ก็ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เขียดพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินนี่เก่าพี่น้อง โอ้ยนี่ก็น้อยพี่หนึ่งกิโลเนี่ย แต่ก็เอา โอ้ไปละ โอ้ งัวลักเข่าป่าหญ้าบ่นะ งัวเขาเจ้าหลุดมาพี่น้อง ใส่น้อเขียด ได้บ่ได้ก็ไปเบิ่งหาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ก้านไปนำกันนี่แหละวะ เอ้ยพอแล้วตัวนึงนะพี่น้อง เม่นเพิ่นแล้วเนี่ยวะ ไปกันต่อ นี่อีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย พอแล้วเห็นป่ะ โอ้ฟูบอยู่พี่น้อง เออ ตัวมันงามพี่น้อง เป็นหมูเป็นฟูบอยู่ ได้เกี่ยวนะพี่น้องเนาะ พอได้เกี่ยวกิน ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง โอ้ ตกใจเบิดพี่น้องโอ้ งูงูพิษนะงูป่านะพี่น้อง ทางไปทางมัน บักใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ตัวเยอะเติบพี่น้อง ลี่อยู่พี่น้อง โอ้ ไปแล้วพี่น้องเลย โอ้ หุบไปได้จ้อยโอ้ ไปแล้ว โอ้ตัวบักใหญ่พี่น้อง กุบหันมัน บ่ได้ซ้ำโอ้ เสียดาย ตัวนี้ตัวพี่น้องเอ้ย โอ้โซ่เสียพ่อตัวหนึ่ง นี่มาอีกแล้วพี่น้อง แก้มือใหม่เด้อ งานนี่ มาพี่น้อง แก้มือใหม่ ลงไป ก็ได้เกี่ยวอยู่นะพี่น้องเนาะ ปิดดีๆก่อนพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตอัดก่อน โอ้ไรตัวกี้นี่บ่ได้ โอ้พ่อพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วมาแล้ว ตามก้นตามกอยกันมาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ดิ นี่ นี่ เป็นไงแหละเพื่อน พี่น้องเห็นบ่นี่ เขียด เขียดดิโม่ โอ้ย บอดพลาด ไอ้เขียดพี่น้อง โอ้หลงลืบ นี่เอาไม่แล้วพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงวะ กลี่ดีแฮะ พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ อืม อืม นี่ตัวใหญ่พี่น้องไง มันวอลี่ดีเนาะขอ เอาบ่อยขอเมียนก่อน เดี๋ยวมันจะออกอีกเนาะ ลงไป พี่น้อง จับมือบ่ถนัดเว้ย อากาศเนาะ หมุน เขียดน้อย บอยขอเมียกันเด้อ ตรงไหนเต้นเฮียอีก ไป พอจะได้เกี่ยวพี่น้องเนาะ พอได้กินอยู่ ลูกหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ปล่อยเก็บไปได้เก็บหน่อยนะพี่น้องเนาะ เรียบร้อย มาบ่อยขอเมียนก่อนเด้อพี่น้อง ขอเมียนก่อน ไปกันต่อเขา นี่เพื่อนในพันลี่อยู่นี่ พออยู่นี่ เกี่ยวพี่น้อง ได้บ่พี่น้อง เขียดมันแห่ไป เรียบร้อย พี่น้อง ลี่พี่น้องเอ้ย อ๋อลี่คักอ่ะนะ เก็บเมี่ยนก่อนพี่น้อง เหี้ยอีก โอ้คนเรียน ไล่เพิ่นโซสิได้เป็นไงพี่น้อง ไปกันต่อเลยเนาะ มาบ่อยขอเมี่ยนเขียดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเหี้ยอีก เดี๋ยวพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง หลังจากที่ไปไต้เขียดอยู่กลางท้องนามาพี่น้อง ก็ พอได้เกี่ยวอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ พอได้อยู่นะพี่น้องเนาะ ทำจีเกี่ยว ในคลิปนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กินอยู่พี่น้อง ไต้เขียดเฮา เขียด น้ำหมอกนะมันขึ้นมันตากหมอกพี่น้องเอ้ย ปกติบ่แม่นยามมันนี่ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยในการเฮ็ดคลิปนะพี่น้องเนาะ บ่าวบอยก็สิจบคลิปเพียงนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย